เดี๋ยวหันกล้องไปทางนู้นก่อน อ่ะ สวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
ช่องคุณกี่กาแฟให้คนมาก่อน คุณกี่เด้อเนี่ย คนเข้ามาอย่าง
ดูตรงรูปคน
จ้า
เข้ามาอย่างพี่วัน
ยังเลยค่ะ
ยังไม่มีคนเข้ามาดูนะ
สวัสดีสองท่านแรกนะครับ สวัสดีแปดท่านแรกนะครับ
แปดแล้วเหรอ
แปดแล้ว
กำลังจะไปไหนเนี่ย
ตอนนี้กำลังไป
ไป วัดด่าน
วั ดด่านพระอินทร์นะครับ
พระอินทร์ ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับคุณกีไปไหนกันคะ
ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า
ไปวัดด่านพระอินทร์ครับ
จุหมงนะครับน้องจุหมงนะครับ
วันนี้แม่นิวไม่ได้มาด้วยนะครับ สวัสดี15ท่านนะครับ
เร็วจังเลย
ทุกคนจะถึงแล้ววัดแล้วพ่อ
เหรอไปถูกไหมนี่
ใช่
ถ้าคนจะถึงทางแล้วเหรอเราไปทางไหนนี่
<chuckles>
เอาไม่เคยมาเลยเนาะ โอ้หลงทางแล้ว
ตอนนี้แม่นิวอยู่โฮมสเตย์นะครับ
ว่าจะไปถูกไหมเนาะเปิดร้านน้องแม่นิวเปิดร้านกับดูแขกที่มาพักด้วย ไปถูกไหมพี่อ้วน
ตอนนี้ผมไปถูกไหมเนาะ
บอกทางหน่อย
GPS คุณกิ
<laughs> GPS คุณสิริก็ไม่บอก ทาง นะครับ
ผมไปทางดงหลวง อ๋อ
ไม่ใช่ดงหลวงถึงนี่แล้วนี่นะ
สวัสดีค่ะคุณกิและครอบครัวเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะขอบคุณครับ
เราเลยอำเภอหนองสูงมาแล้ว เลยอำเภอหนองสูงมาแล้วเลยครัวพีที
นิชาลอนอุดรดิษฐ์ค่ะ
หนองสูงใต้3 กิโล
กลัวทำไม
หนองสูงใต้3 กิโล ไปทางไหนต่ออยู่บ้านอะไรเอ่ย อยู่บ้านอะไรครับ อีก24 กิโลถึงอำเภอนิคมคำสร้อย นะครับ อ่านเม้นให้พ่อด้วย
ยังไม่เด้งค่ะ
ถนนหมายเลข2370นะครับตอนนี้
ตอนแรกเราอยู่299197
นิคมคำสร้อย23เลิงนกทา 45
สวัสดีค่ะเข้ามากดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บ
ไปผ่านมันสูง
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องคุณกิกาแฟกกอกเลยนะครับกับช่อง
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ฮะ
เดินทางปลอดภัย
ครับขอบคุณครับกำลังหาทางไปอยู่นะครับ กำลังหาทางไปอยู่นะครับ
มีวัดอะไร
ไปถูกไหมเนาะนี่เนาะ ห้วยบงห้วยบง นะครับตามมาทีหลังนะครับเมื่อเช้านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
หลงกันัป้าเอา
บ
กระทงโทรหาจ้า
อะไรนะ
คุณกี่ให้ส่งพิกัดให้ค่ะ อ๋อ
ฮะ ให้ใคร
ให้พี่เอ็มส่งพิกัดให้
น้องเอ็มเหรอใจเอ็มเหรอ
นี่
บอกบ่าวทินแล้วบ่าวทินทำไม่เป็นนะครับ มีไลน์บ่าวทินอยู่บ่าวทินปักหมุดไม่เป็นนะครับ เลย บ่าวทินแนะนำบอกว่า มาแบบตั้ง GPS มาโลดเห็นวะเอาไปไปไปลองเบิ้งเนาะไปถึงจะบอกมัน ถึงไหนแล้วพี่อ้วน
อืม
กี่ท่านแล้ว100แล้วเหรอ
51ท่าน
<laughs> ฮะ
11ท่านตอนนี้
11ท่านนะ <laughs> เดี๋ยวเราแวะถามดูเนาะ
ครับ
ไม่เคยนะเคยใจแต่ภูจกก็อ๋อนี่กังหันนี่ไงถึงกังหันแล้วนี่ตั้งเคยเห็นกังหันลมยักษ์ไหมเนี่ย
ถึงกังหันแล้วนะครับกังหันลมยักษ์อยู่นู่น
ใช่แถวกังหันลมยักษ์นี่หรือเปล่า
ใหญ่มากเลยครับ
ฮะ เดี๋ยวแวะไปถามทางก่อน
เวอร์วังตังเกิดมาจากที่จะเคยเห็น
ผาน้ำทิพย์ภูจกก็นิคมคำสร้อยไปทางไหนเนาะมันเนี่ย
อืม
ถามทางก่อน
ไปไหนครับ ไปวัดตากพระอินทร์นะครับพระอ่านพระอินทร์
วัดด่านพระอินทร์นะครับ ไม่ขึ้นไม่มีป้ายนะครับ วัดมัชฌิมา โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม โอ้เดี๋ยวแวะถามตำรวจก่อนเนาะ คนไปไหนหมดเนาะวันอาทิตย์วันนี้ อะไรนะ
หมด
ลูกอะไรลำไยเหรอ
ลำไยลำไย
ลุง วัดด้านพระอินทร์ไปทางไหนครับ
ครับใช่
ด่านพระอินทร์ครับวัดด่านพระอินทร์ อ๋อ เดี๋ยวนี้เนาะ
แล้วทางนี้นะพ่อ
เลี้ยวทางไหน
ไม่รู้อ่ะ
ลุงเลี้ยวเข้าไปนี่ป่ะครับด้านพระอินทร์นะครับ อ๋อครับขอบคุณเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามทางหลวงชนบท
ค่ะ
มห 4021
มห 4,000 โอ้
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท มห 4021 อีก1 กิโลเมตร
ยังไง
ไหน
มห4021ถูกต้องแล้ว
เราก็นึกว่า
มันมี
มันก็ไม่พูดอะไรเลยเนาะ GPS เนาะ
เขาบอกว่าวัดมีกังหันใหญ่ค่ะ
อ๋อกังหันใหญ่เจอกังหันแล้วตั้งเห็นกังหันไหมลูก
กังหันอยู่ทางนู้นนะคะ
กังหันอยู่ทางโน้นนะ
กังหันพลังไฟ
กังหันลม
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายหักศอก
100 เมตรเลี้ยวซ้ายหักศอก
เลี้ยวซ้ายหักศอก
ถามสิริแล้วสิริจะพาป่วงหรือเปล่านะ
นู่นหรือเปล่าเห็นไหมนะแสงอาทิตย์ตรงนั้นเลย
ฮะ
เลี้ยวซ้ายหักศอก
เข้าไปหรือยัง
ฮะ เมื่อกี้เลี้ยวขวาหักศอก
ไหน
วัดมัชชีระดารา
เหล่าน้อย
ไม่มีป้ายบอก
น้องสูง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามทางหลวงชนบท มห 4021
เออตังโอเคนะ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทมห
บอกว่า
4021 อีก 2 กิโลเมตร
มันไปไหนเนาะ
มห4021
ที่จริงมันเราอ้อมหรือเปล่าพ่อ
คุณตาเขาบอกอะไรนะพ่อตรงไปเนาะ
ฮะ อะไรนะ
คุณตาเขาบอกว่าอะไรนะ
ให้มาถามอะไรอีกที่หนึ่ง
กินหน่อยตัง
เอามาอีกสองถุงอ่ะ
ไม่ไปกินไปนี่
ไหนเจอไหม คนก็ไม่ค่อยมีเนาะในถามเนี่ยเนาะ
อืม
ระวังหน่อย
ภูจอกก้อ ลบภู
อยู่นี่ปูแบบสามเหลี่ยมเยอะมากเลย
หนองแวงใต้หมู่8นู่นมั้งที่มีพระอยู่บนเขาหรือเปล่าพี่อ้วน
ฮะ
นั่นแหละที่กระจังบอก
อืม อืม
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบท มห 4021
ถามดีกว่า
อืม
ถามดีกว่าชัวร์สุด
ได้ ข้าวก็มีเนาะ
ๆอืม
กินข้าวอยู่นี่ไหม
เออ
มีกินก๋วยเตี๋ยวก่อนปะ
มันก็อยากกลับก็ได้
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ไป
นะพ่อ
ผมไปถามทางด้วย เขาเลี้ยวเข้าไปตัวนั้นแล้ววัดหรือเปล่านั่นนะไป ตรงนั้นหรือเปล่า สวัสดี15ท่านนะครับ เอาก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ ก๋วยเตี๋ยว อ๋อแคบหมูนะใส่ไม่อั้นเลย สวัสดี17ท่านนะครับเดี๋ยวก็ แวะพากันกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ถามทางด้วยนะครับ เดี๋ยวไปไม่ถูกเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวหลงแล้วจะไปกันใหญ่นะครับ วัดด่านพระอินทร์ที่ลุงพลไป เอาเส้นเล็ก ทำ
เอากะเพราหมูกรอบแล้วก็หมูกรอบธรรมดาครับ
เอาหมูนะครับ เธอเอาอาหารตามสั่งเหรอ ตามมงเหรอ
กะเพราหมูกรอบ
เอากะเพราทีเดียวเลยอย่างเดียวเลยกะเพรารวมน่ะ แล้วก็เกาเหลามาน่ะ ครับเดี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไปเดินดูมา
วัดด่านพระอินทร์ไปทางไหนนะครับพี่
วัดด่านพระอินทร์ไปทางไหน
วัดด่านพระอินทร์
โอ้ดิลุงบอกอ่ะบอกลุงวัดด่านพระอินทร์ไปทางไหนวัดด่านพระอินทร์น่ะ ลุงก็บ่เคยไป
ลุงก็ไม่เคยไปเนาะ
เกาเหลาไหมพ่อ เกาเหลา
มีกังหันใหญ่ค่ะโอ้ยสิหลงทางแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่ค้าก็ไม่รู้จัก
แม่ข่าเพิ่งมาอยู่นี่เด้
อ๋อ
แม่ข่าเป็นคนอำนาจเด้บ่เป็นคนหมก
คนอำนาจมาอยู่นี่เนาะ เขาว่านะครับนางโอกบ่ล่ะครับนางโอกทางใดครับคำนางโอก
ไหนแล้วหลงเลยพ่อ
โอ้แสดงว่าเราไม่ได้อันนั้นบ่เราไม่ได้เลี้ยวบ่เมื่อกี้น่ะบ่
ใช่แล้วไม่ได้เลี้ยว
เป็นมีนบ่จ้า
ฮะ
เป็นมี
ครับเส้นหมี่ก็ได้ครับ
หมูหรือเนื้อ
หมู
บ้านคำนางโอกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป
น้ำตก
มันจะมีโรงเรียนบ้านร่มเกล้า
พ่อตอนเราผ่านมามันมีทางเลี้ยวที่เขาบอกให้เลี้ยวพ่อไม่เลี้ยว
อ้าวเขาคือให้เลี้ยวมาทางนี่ซะ คำนางโอกไปทางใด
แต่ว่ามาทางโคกหมอ
ผมมาทางพี่ ป้อมตำรวจนี่เข้ามานี่
มาหนองสูงมา
แม่น
ถ้าหนองสูงก็ต้อง เก่ามันต้องได้กลับไปพุ่นที่เก่า ไปเข้าทางหนองนกเขียนก็ได้อยู่แต่มัน
แต่ แต้น
แตนๆหลงทางแล้วนะครับสงสัยจะได้กลับร้านกาแฟกกอกด่วนนะครับ
ไปบ้านคำนางโอกมาแล้ว
ไปถามร้านต่อไปครับเดี๋ยวไปถามร้านต่อไปร้านนี้เขาไม่ใช่คนแถวนี้นะครับเขาคนอำนาจเจริญนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ต้องกลับไปที่เดิม
กลับไปที่เดิมเหรอ สงสัยไม่ถึงวัดแล้วเนาะเราวันนี้เนาะ
มองในของเธอ
มองเห็นกังหันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่เห็นวัด
มองเห็นกังหันอยู่
แต่ไม่เห็นวัด
แต่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะครับ จ่าเอมไม่รับนะครับ จ่าเอมก็ไม่รับโทรศัพท์ป้าจำลองก็ไม่รับโทรศัพท์ ส่วนบ่าวทินนั้นใช้แอปพลิเคชัน LINE ไม่เป็นนะครับไม่รู้จะปักหมุดยังไงนะครับ
บางทีอยู่กับใครเหรอครับ
ฮะ
ไม่ดีกับใคร
ลุงทินเหรออยู่คนเดียวว่างั้น
เอ๊ะ
เอาพากันร้องไห้แล้วเนาะวันนี้ไม่ได้ไปทุกไม่ถูกเลยเนาะ
ร้องไห้ยังไง
ฮะ
ไม่เห็นร้องไห้เลยจ้ะ
นี่แหละตื่นไม่ทันเลยเนาะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว หาถามสอบถามทางก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่หาไม่เจอก็จะกลับนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ